เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับกิจกรรมในวันนี้วันที่ เจ็ด นะครับทุกคนกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel เรานะครับเพราะว่าลงทุกวันแน่นอนที่กิจกรรมมานะครับและกิจกรรมแรกเป็นอะไรนะครับไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับกิจกรรมแรกนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นนี่ครับตัวละครมาใหม่นะครับทุกคนเติมหนึ่งเพชรเท่านั้นครับทุกคนเนี่ยเป็นตัวละครฟรีนะครับเติมเพชรเพียงหนึ่งเพชรก็ได้รับแล้วครับทุกคนขั้นต่ำก็ยี่สิบบาทนะครับทุกคนเติมไปเลยครับตัวละครฟรีนะครับรับไปเลยครับทุกคนนี่กดรับไปเลยสวมใส่ด้วย <coughs> นี่ครับขับเคลื่อนทุกสมรภูมินะครับด้วยเสียงเพลงนะครับเป็นตัวดีเจนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับโอ้โหมันก็หนวดเขาก็สวยงามทีเดียวนะครับทุกคนโอ้โหอย่าเพิ่งเชิญนะครับทุกคน ลองแต่งตัวดูก่อนว่า <coughs> หน้าตามันให้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ นะครับทุกคน ว่ามันจะหล่อเด่นขนาดไหน มันก็หล่ออยู่นะหน้าตามันอะ นี่โคตรเข้มทุกคน หน้าตามันโคตรเข้มอะ นี่อะ นี่อะ โคตรเข้มอะทุกคนดูดิ เฮ้ยหล่ออยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนดีกว่านะครับทุกคน ซื้อได้ด้วยเหรอ นี่นะครับก็น่าจะซื้อ เนี่ยซื้อเป็นแพ็กเกจตัวนี้ได้นะเป็นชุดนะครับ เป็นชุดนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับเก้าสิบเก้านะครับสำหรับชุดของเจ้าดีเจตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่านะครับทุกคน สำหรับ skill ตัวนี้นะครับสร้างอาณาเขตฟื้นฟูนะครับความกว้าง สามจุดห้า เมตรนะครับผู้เล่นที่อยู่ในอาณาเขตนะครับทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับจะได้รับฟื้นฟูนะครับ เอช พี สาม หน่วยต่อวินะครับหากผู้ หากล้มในอาณาเขตของผู้เล่นจะสามารถกดชุบได้นะครับได้เองนะครับทุกคนเอฟเฟกต์คงอยู่นะครับสิบวินาทีนะครับ cooldown แปดสิบห้าวินะครับทุกคนอือหือกดอัพไปเลย อัพได้ใช่ไหมวะ อัพ เยดเดอพูดภาษาอะไรวะ เอช ไอ ดี level เยดเดอสำเนียงผมพอได้ไหมเนี่ยเลเวลสี่แล้วนะทุกคนเป็น skill ที่กดเอานะครับ เป็น skill ที่กดเอานะครับตัวนี้มีชื่อว่า ดิมิทรีนะครับดิมิทรีเยดเดอ สำเนียงแม่งได้ว่ะเนาะสำเนียงผมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่โอ้โหผมบอกเลยว่า แบบสายหล่อสายขี้แอคนะครับเขาต้องเอาแน่นอนนะครับสำหรับ กิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนเป็นปืนนะครับ XM แปด เลื่อนขั้นเลเวลเจ็ดนั่นเองทุกคนนี่นะครับเป็น กล่องไอ้ตู้สุ่มแปดทีแล้วก็เลือกเอาไปเลยอันไหนที่เราไม่ต้องการนะครับทุกคนอันไหนที่เราไม่ต้องการ อันนี้ปะ skin ปืน เอาออกไปนะครับทุกคนเก้าเพชรนะครับทุกคนเริ่มจากเก้าเพชรนะครับทุกคนกดไลค์ subscribe คลิปนี้นะครับทุกคนไปครับเก้าเพชรครับทุกคนไม่โอ้โหมือไปโดนไม้แขวนตึดตึดตึดโอ้โห เปิดไปเลย โหได้ห้าอันเลยนะยี่สิบเก้าเพชรครับครั้งต่อไปครับทุกคนยี่สิบเก้าเพชรสำหรับ XM แปด เลื่อนขั้นไป โอเค very good โอเค very good มันจะมาแบบน้อยๆให้ไม่ได้เลยหรือไงวะ อือหือ คือล่มมันมีเยอะแล้วอะทุกคน ไปทุกคนกดไลค์ subscribe คลิปนี้ครับทุกคนไป สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย พางสุดยอดไปเลย โอ้โหแม่งทุกคนดูทุกคนดู stat มันนะทุกคน damage บวกสองอัตรายิงบวกหนึ่งนะครับลดความเร็ว reload เอ๊ะทำไมลดอัตราทำไมอัตรายิงบวกแค่หนึ่งเองเหรอ แปลกๆไหม ปกติปืนดีๆมันต้องอัตราอัตรายิงต้องบวกสองใช่ป่ะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวเราเข้ามาดูก่อนโอ้โหทุกคนดู กดข้ามไปเลยแม่งดูเวอร์เกิน ทุกคนมาดูท่าท่าทางพิเศษนะ ดูดิฟัน สายฟ้าเรียกปืน คีแอคนะครับสำหรับท่าคีแอคตัวนี้นะ นะครับดู ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนตาย ตัวนี้เอฟเฟกต์ยิง ตัวนี้เอฟเฟกต์ตรงปลายปืน ตัวนี้ก็เป็นแถบสังหาร แล้วก็ค่าสถานะครับค่าสถานะนะครับจู่โจมจากพื้นที่สูงกว่าเพื่อรับความเสียหายเพิ่มขึ้นก็คือถ้าเรายิงจากที่สูงบนบ้านบนเขาลงมาข้างล่างก็คือแรง นั่นแหละครับทุกคนส่วนตรงนี้ก็ปลดล็อกแบบ นั่นแหละครับปลดล็อกปลดล็อกไอ้ค่าสถานะนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวถ้าผมอยากจัดผมมาจัดแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะช่วยกันกดไลค์ subscribe นะให้ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพัน sub เดี๋ยวไปฉลอง หนึ่งพัน sub ด้วยกันครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ